ครับสวัสดีครับผมช่างต๋องนะครับรีโมทรถยนต์ทุกชนิดนะครับ วันนี้ได้มาทำรถมิตซูไทรทันนะครับ ตอนกลางคืนเลยนะครับ ลูกค้ากุญแจหายหมดนะครับ อันนี้ทำกุญแจให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบนะครับ ทดสอบกุญแจนะครับ กดล็อกนะฮะคลายล็อกนะครับ รุ่นนี้เป็นระบบ Engine Start นะครับทดสอบสตาร์ทดูนะครับ ต้องเหยียบคลัตช์ด้วยนะครับ นะฮะสตาร์ทได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ใช้รถมิตซูไทรทันนะครับ มีปัญหาเรื่องกุญแจนะครับ นะฮะกุญแจหายหมด ผมไปบริการทำให้ถึงที่นะครับ ดึกๆก็โทรมาได้นะครับ บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ เบอร์ผม 081 285 0867 นะครับ